คุณรู้ไหมเงินที่คุณได้มาหนึ่งหมื่นบาทคือเงินภาษีพอหลังจากนี้นะทุกคนที่ได้เงินและทุกคนที่ไม่ได้เงินแจกจากรัฐบาลต้องร่วมกันใช้หนี้ครับท่านทราบหรือเปล่าครับเพราะเงินนี่ไม่ใช่เงินของตระกูลชินวัตรไม่ใช่เงินของเจ้าสัวไม่ใช่เงินของหัวหน้าพรรคการเมืองและไม่ใช่เงินของพรรคเพื่อไทยคือเงินภาษีเอามาแจกแล้วคนที่ได้ประโยชน์เต็มๆคือใครครับพรรคเพื่อไทยได้ประโยชน์เต็มๆ
ทนายเดชาบอกรู้ไหมเงินที่เอามาแจกนะเป็นเงินภาษีประชาชนนะเออนะครับ เออเพื่อไทยก็พรรคอื่นไม่ทำหาได้อย่างเดียวพรรคอื่นเห็นไหมเราทำจริงนี่ <laughs> นะทนายเดชาด่าเพื่อไทยนะโอ้โห เออนะครับหลายๆคนก็ออกมานะปกป้องพรรคเพื่อไทยนะ เห็นพูดกันจังเลยว่าภาษีกูภาษีกูเอาเงินที่มาแจกเป็นภาษีกูก็ก็ภาษีกูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เออแล้วทำไมไม่มีใครพูดว่าว่าไอ้จำนำข้าวเจ็ดแสนล้านที่เราต้องเสียไปเนี่ย มันน่าเสียดายขนาดไหน ทำไมไม่เห็นมีใครพูดเลยนะ ไอ้พวกสาวกเพื่อไทยเนี่ยนะ เออ นะครับโอ้โหตอนนี้เราแบบโอ้โห นะดีใจกันใหญ่ได้เงินหนึ่งหมื่น เออด่าลุงตู่นะบอกการแจกเงินเป็นเป็นพวกปัญญาอ่อนนะทักษิณนะ ทักษิณด่าอะไรบอกแจกเงินมันดูปัญญาอ่อน นะตอนแรกจะแจกเป็นดิจิตอล สักพักก็แจกเป็นเงินสด ในเงินสดก็ใช้เนี่ยบัตรสวัสดิการของลุงตู่อีก แจกผ่านช่องทางของลุงตู่เออ นะเป็นไง <laughs> ถ้าลุงตู่ไม่ทำไว้แต่ก่อนจะได้แจกไหม ลุงตู่ก็มาให้มาลงทะเบียนเป็นคนจนกันเนี่ยกลุ่มเปราะบางเนี่ยลุงตู่เขาทำข้อมูลทำฐานไว้เรียบร้อยแล้วไง ก็เลยมันก็เลยแจกได้อย่างสะดวกสบายสะดวกโยธีไง ถ้าไม่งั้นก็ต้องมาลงทะเบียนกันใหม่หมด เออ นะครับตอนที่ลุงตู่ทำก็ว่าลุงตู่อย่างนั้นอย่างนี้นะว่าลุงตู่จะเป็นหนทางแห่งหายนะแจกเงินเป็นเรื่องของหายนะนะ จะปิดสวิตช์สามปอนู่นนะโอ้เห็นไหม สุดท้ายก็มาเปิดสวิตช์แจกตามรอยลุงตู่ นะครับ พรรคเพื่อไทยแล้วก็นะได้หน้าไปเฉยๆอย่างนั้นแหละนะ เออเอาเงินภาษีประชาชนมาแจกแล้วก็ได้หน้าไป อืม ตอนลุงตู่กู้มาแจกก็หาว่าลุงตู่เนี่ยกู้นะเป็นนักกู้โอ้โห เอออันนี้เอางบกลางมาแจก นะครับ แล้วต่อไปเฟสสองก็จะไปเอางบปีหกแปดมาแจก อืม นะ เออ พรรคเพื่อไทยนะครับ นี่แหละฮะ เหนื่อยใจนะคนเรา ตอนลุงตู่แจกนี่ด่าลุงเอาด่าลุงเอาแจกเดือนละพันไงมันไม่สะใจตัวเองแจกหมื่นหนึ่งไปเลย นะ เออแล้วตอนนี้ก็เรียกว่าอะไรนะตอนแรกจะให้ไปใช้ที่ร้านค้ากลัวคนจะเอาไปซื้อหวยกลัวคนจะเอาไปซื้อเหล้าตอนนี้เป็นไง โอ้คนไปซื้อหวยซื้อเหล้าเพียบนะเนี่ย <laughs> คนเอาไปกินเลี้ยงฉลองกันตอนนี้ นะ เออพอประชาชนด่าเยอะก็แจกเป็นเงินสดอืม นะนั่นแหละครับนั่นแหละคือภาษีของประชาชน นะ เออ ก็ทำตั้ง ก็เรียกว่าอะไรก็แจกตั้งแต่ที่แรกก็จบแล้วนะไม่ต้องไปดิจิตอลดิจิตอลหรอกเออ นะ ใช่ไหม เออก็แจกตามนโยบายลุงตู่ก็จบไปแล้วเออก็ไม่ต่างกันจากนโยบายลุงตู่เท่าไหร่หรอกไอ้แจกเงินนี้ ดิจิตอลนี่ใช่ไหม เออลุงตู่ก็แจกเดือนละพันเดือนละพันอันนี้มาแจกทีเดียวหมื่นหนึ่งนะ เออก็ไม่เหมือนไม่ต่างกันเลย นะครับ เออและคนที่ด่าลุงตู่ไปหายหัวไปไหนหมดแล้วเราตอนเนี้ย นะ เออ เงียบกันหมดแล้วใบแดกกันหมดแล้วไอ้พวกดาลงดาราแกงองแกงอ่อมนะใบแดกกันหมดแล้ว เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ